อ่าสวัสดีเด็กๆป .สาม ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับ เราอยู่แบบที่แบบฝึกหัดหน้าที่ หกสิบเก้า นะครับ อ่าโอเคนะครับ แบบฝึกหัดหน้าที่ หกสิบเก้า นะครับ อยู่ที่เรื่องการเขียนโปรแกรม Scratch ให้ตัวละครเคลื่อนที่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตัว Scratch ของเราก็คือเจ้า Sprite นะครับ Scratch ก็คือ Sprite นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าเหมือนเดิมครับ ตัวแมวสีส้มนะครับ Sprite ให้เคลื่อนที่นะครับ โดยนะครับ ใช้คำสั่งที่กำหนดให้นะครับ เรามาดูโจทย์นะครับ โจทย์ นะครับ โจทย์ที่อยู่ในหน้าที่ หกสิบเก้า นะครับ โจทย์นะครับ โจทย์จะบอกเราว่านะครับ นักเรียนนำข้อความ ที่กำหนดไปเติมในผังงาน การเขียนโปรแกรมตัวละครเคลื่อนที่ให้ถูกต้องนะครับ โดยที่มีคำสั่งให้นะครับ มีคำสั่งให้อยู่ อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคำสั่งนะครับ คำสั่งให้หกคำสั่งคำสั่งแรกก็คือคำสั่งชุดถัดไปตรงนี้นะครับ อ่า คำสั่งต่อไปคือคำสั่งรอหนึ่งวินาทีตรงนี้นะครับ คำสั่งต่อไปครับเนี่ยเริ่มต้นนะครับ ต่อไป จบนะครับคำสั่ง เคลื่อนที่สิบเก้านะครับและสุดท้ายก็คือคำสั่ง ทำซ้ำสิบรอบนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ คำสั่งที่มีให้อย่างนี้นะครับเราจะเอามาใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเขียนโปรแกรมก่อนนะครับแล้วเราค่อยเอามาเติมนะครับ โจทย์บอกว่านะครับ เราต้องใช้คำสั่งที่มีนะครับ คำสั่งที่มีคำสั่งชุดถัดไปรอหนึ่งวินาทีคำสั่งเริ่มต้นคำสั่งจบคำสั่งเคลื่อนที่สิบเก้าคำสั่งทำซ้ำสิบรอบนะครับ ให้ตัวละครไอ้เจ้าสไปร์ของเราตรงนี้นะครับ เดินทางไปข้างหน้านะครับสิบเก้า โดยการสลับขาซ้ายขวาอย่างสวยงาม นะครับ เราจะทำยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคำสั่งนะครับ คำสั่งที่มีให้นะครับ คำสั่งแรกก็คือคำสั่งเริ่มต้นเริ่มต้นก็คือคำสั่งนี้นะครับคำสั่งนี้เมื่อคลิกนะครับเพื่อนเดียวกันนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเป็นการทำซ้ำใช่ไหมครับ ถ้าเป็นการทำซ้ำเราจะต้องเอาคำสั่งทำซ้ำมาทำซ้ำกี่รอบครับทำซ้ำสิบรอบ แล้วก็คำสั่งทำซ้ำสิบรอบมาใส่ วางต่อเลยนะครับทีนี้ เราต้องการให้เจ้าสไปร์ เดินทางไปข้างหน้าใช่ไหมครับ เดินทางไปข้างหน้านะครับ เดินทางไปข้างหน้าสิบเก้านะครับแล้วก็คำสั่งเดินทางไปข้างหน้าสิบเก้ามาใส่ ครับตรงนี้นะครับ คำสั่งเคลื่อนที่สิบเก้าเอามาวาง วางในในทำซ้ำนะครับ เพราะเราจะต้องการให้ทำซ้ำสิบรอบ นะครับ ต่อไปครับคำสั่งที่ให้เจ้าตัวสไปร์ของเราเนี่ย เดินสลับขาซ้ายขวานะครับ คือคำสั่งอะไร ครับก็คือคำสั่งนี้ครับ คำสั่งชุดถัดไปเราก็มาวางต่อ ตรงนี้นะครับ วางต่อตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเราไม่ใส่เวลาเข้าไปนะครับ ถ้าเราไม่ใส่เวลาเข้าไปนะครับ เราไม่ใส่เวลาเข้าไปจะทำให้เรามองนะครับ มองขาของเจ้าสไปร์นี่ไม่ทันเลยนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใส่คำสั่งเข้าไปเพิ่มเติมนะครับ อีกหนึ่งคำสั่งก็คือคำสั่ง รอหนึ่งวินาทีนะครับ โดยการเรียงลำดับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะครับ ปุ่มโดยการกดปุ่มธงสีเขียวนะครับ ที่อยู่ด้านบนนะครับ ธงสีเขียวที่อยู่ด้านบนเรากดเล่นดูนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ เราจะเห็นว่า ไอตัวละครของเราเนี่ยนะครับ ตัวละครของเราเนี่ยครับ เดินไปข้างหน้าครับ ช้าๆนะครับ ข้างละหนึ่งวิหนึ่งวินะครับสิบเก้าเห็นไหมครับ ทำซ้ำแค่สิบครั้งนะครับเพราะเราสั่งทำซ้ำสิบครั้งอลองดูใหม่นะครับ วางตรงนี้ นะครับลองกดเล่นดูอีกที สไปร์ก็เดินตามคำสั่งของเรานะครับ สิบเก้าอย่างช้าๆอย่างสวยงามนะครับ อ่านี่ครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยคำสั่งนั้นเรามาเติมคำตอบในแบบฝึกหัดกันเลยนะครับ แบบฝึกหัดนะครับ มาดูที่แบบฝึกหัดเลยนะครับ คำสั่งแรกที่เราต้องใช้เมื่อกี้นะครับ ก็คือคำสั่ง คำสั่งอะไรครับ เนี่ยคำสั่งนี้เลยนะครับ คำสั่งแรกที่ต้องใช้ก็คือคำสั่งเริ่มต้นนะครับ การเขียนโปรแกรมทุกครั้ง จะต้องมีคำสั่งเริ่มต้นเสมอนะครับ สั่งเริ่มต้นเสมอกับอีกคำสั่งหนึ่งที่ต้องมีนะครับ อยู่สุดท้ายเลยก็คือจบเติมไว้เลยก็ได้นะครับ ได้คำสั่งแล้วนะครับคำสั่งเริ่มต้นกับคำสั่งจบนะครับ ต่อไปที่เราทำเมื่อกี้เป็นคำสั่งอะไรครับคำสั่งที่สองถัดมาก็คือคำสั่ง เคลื่อนที่ใช่ไหมครับคำสั่งเคลื่อนที่เราก็ใช้คำสั่งนี้เลยครับ เคลื่อนที่ นะครับ เคลื่อนที่ สิบเก้านะครับคำสั่งเคลื่อนที่สิบเก้า เคลื่อนที่สิบเก้านะครับ ต่อไปนะครับคำสั่งต่อไปที่เราใช้เมื่อกี้ เคลื่อนที่สิบเก้าแล้วคำสั่งที่จะให้ตัวสไปร์เดินก็คือคำสั่ง คำสั่งอะไรครับ นี่คำสั่งนี้เลยนะครับชุดถัดไปนะครับก็เอามาเติมเลยนะครับ คำสั่งชุดถัดไป ชุดถัดไป นะครับ อ่าคำสั่งชุดถัดไปนะครับอ่า ชุดถัดไปนะครับ ต่อไปนะครับคำสั่งต่อไปก็คือคำสั่ง ถ้าเดินแล้วนะครับ เดินแล้วถ้าเราจะมองไม่ทันนะครับ ถ้าไม่ใส่คำสั่ง เพิ่มเข้าไปคือคำสั่งรอหนึ่งวินาทีทำให้เรา มองขาของตัวละครเนี่ยที่มันสลับซ้ายขวานี่ไม่ทันใช่ไหมครับ เราต้องเติมมาเลยครับคำสั่งนี้ครับ เราก็ได้คำสั่ง รอ นะครับ รอหนึ่งวินาที นะครับ วินาทีนะครับ เราคำสั่งรอหนึ่งวินาทีมาใส่นะครับ เราจะเห็นตัวละครเนี่ย เดินไปข้างหน้าสิบเก้าสลับขาซ้ายขวานะครับ ข้างละหนึ่งวินาทีนะครับ ไปช้าๆอย่างสวยงามนะครับ นะครับ ทีนี้เราสั่งให้ทำซ้ำกี่ครั้งครับ เมื่อกี้เหลืออีกคำสั่งหนึ่งที่เรายังไม่มาเติมนะครับ คือคำสั่งทำซ้ำสิบรอบนะครับ เพราะเรา สั่งให้ตัวละครทำงานแค่สิบรอบนะครับ เพราะนั้นแล้วเราก็เอาคำตอบ ตรงนี้มาเติมนะครับ คำสั่งต่อไปก็คือคำสั่ง ทำซ้ำนะครับ ทำซ้ำสิบ รอบ นะครับ อ่า อ่าโอเคนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับแบบฝึกหัดหน้าที่หกสิบเก้านะครับ เด็กๆเด็กๆลองไป เล่นกันดูนะครับในเว็บไซต์ scratch dot mit dot edu นะครับไปลองเล่นกันดูนะครับ ตามคำสั่งที่ ทำเมื่อกี้นะครับโอเควันนี้ก็ นะครับวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับแบบฝึกหัดหน้าที่ หกสิบเก้านะครับคำสั่งหน้าที่หก แบบฝึกหัดหน้าที่หกสิบเก้านะครับ จบแล้วนะครับเด็กๆก็กด ฝากเด็กๆกดติดตามนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วเพื่อรอติดตามคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
Okay. Yeah.